สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมอยากจะพามาดูเครื่องกรองน้ำอันหนึ่งที่ผมเพิ่งสั่งมาครับ เครื่องกรองน้ำนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ เพราะมันมี pain point อย่างหนึ่งที่ผมและอีกหลาย ๆ คนต้องเจอเหมือนกันก็คือว่า มันจะมีห้องหรือมีพื้นที่บางพื้นที่ที่เราใช้งานประจำและเราอยากได้เครื่องกรองน้ำหรือเครื่องทำน้ำเย็นครับ แต่เราไม่อยากจะซื้อตู้เย็นมาวาง หรือเวลาจะซื้อเครื่องกรองน้ำมาวาง มันก็ไม่มีท่อน้ำหรือไม่อยากจะเจาะเคาน์เตอร์เพื่อเชื่อมท่อติดเครื่องกรองน้ำแบบปกติมาตรฐานทั่วไปครับ เครื่องกรองน้ำตัวนี้มันชื่อ Philips Water รุ่น ADD 6922 ครับ เป็นเครื่องกรองน้ำแบบ 5 in 1 คือทำได้ 5 อย่าง ก็คือกรองน้ำแบบ RO ได้ ทำน้ำร้อนได้ ทำน้ำเย็นได้ ทำน้ำแข็งได้ และมีตัวฆ่าเชื้อแบบ UVC LED ครับ แต่ส่วนที่สำคัญมาก ๆ ของเครื่องนี้ก็คือ มันเป็นเครื่องชนิดที่เสียบปลั๊กใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาช่างมาต่อท่อเชื่อมท่อน้ำอะไรใด ๆ เลยครับ ถือว่าสะดวกมากแล้วก็แก้ปัญหา pain point ที่ผมเจอในตอนนี้ได้แบบเด็ดขาดเลยครับ ผมสั่งเครื่องนี้ออนไลน์แล้วก็เพิ่งได้มาเมื่อวานครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะทำคลิปแบบ unbox เปิดใช้งานจริงให้ทุกคนดูครับ แกะเลยนะ ทุกคนเวลาเขาส่งมาให้เราอ่ะเขาจะส่งมาให้อยู่ในแพ็กเกจกล่องน้ำตาลอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ผมถอดกล่องน้ำตาลออกไปให้เห็นเป็นกล่องที่อยู่ภายในแบบนี้ครับ ซึ่งแพ็กเกจที่เขาห่อให้มามันก็ค่อนข้าง protection ดีครับ ส่วนตัวกล่องเนี่ยจะห่อพลาสติกเพื่อกันน้ำอีกชั้นหนึ่งครับ แกะออกมาก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ผมทำคนเดียวไม่ได้รู้สึกหนักอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้หญิงที่ตัวเล็กบอบบาง อันนี้แนะนำให้หาคนมาช่วยแกะครับ จะได้ไม่เสียหายครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ก็ครบชุดตามแบบที่เห็นครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะ แล้วตัวแผ่นรองผมลองเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถังเก็บน้ำซึ่งจุน้ำได้ 6 ลิตรครับ ส่วนเหยือกเขาจะมีมาให้ 2 อันเป็นเหยือกขนาด 1.4 ลิตร และในนี้ก็จะมีคู่มือมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วน 2 อันนี้จะเป็นตัวแผ่นรองน้ำแบบนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวปิด ตัวฝาแบบนี้ครับ ตัวไส้กรองของเขาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถที่จะเปิดแล้วก็ถอดไส้กรองออกมาได้เองแบบนี้เลยครับ มันทำได้เองง่าย ๆ ในทุกขั้นตอนเลยครับ ทุกคนครับที่เด็ดของเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้มันไม่ใช่แค่ทำน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำแข็งและเสียบปลั๊กใช้ได้เลย แต่เพียงอย่างเดียวครับ ที่เด็ดที่เป็นจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากก็คือ มันเป็นเครื่องทำน้ำ RO ที่มีการเติมแร่ธาตุที่จำเป็นกลับคืนมาในน้ำที่เราไปดื่มด้วยครับ เพราะว่าทุกคนอย่าลืมนะครับ น้ำ RO เนี่ยมันจะมีการดึงแร่ธาตุสิ่งเจือปนแทบจะทั้งหมดออกไปจากน้ำทำให้มันได้น้ำที่บริสุทธิ์มาก แต่มนุษย์ไม่ได้ต้องการน้ำที่บริสุทธิ์ขนาดนั้นครับ เรายังต้องการแร่ธาตุหลายชนิดที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราที่เจือปนอยู่ในน้ำการออกแบบการใช้งานของเครื่องนี้ มันก็เลยมีการกรองน้ำให้สะอาดในขั้นตอนแรกก่อนที่จะมีระบบในการเติมแร่ธาตุกลับมาในน้ำให้เราดื่มน้ำได้ทุกวัน โดยที่ไม่ต้องคิดมากว่าเราจะขาดแร่ธาตุที่สำคัญเหล่านั้นไปหรือเปล่าครับ แต่ทุกคนครับเครื่องนี้แม้มันจะเสียบปลั๊กใช้ได้เลย แต่มันมีข้อควรระวังนิดนึงครับ ก็คือว่าเวลาแกะกล่องออกมาใช้ในตอนแรก เราต้องเสียบปลั๊กทิ้งเครื่องไว้ก่อน 2 ชั่วโมงถึงจะทำน้ำเย็นได้ครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กทิ้งไว้ แล้วอีก 2-3 ชั่วโมง ค่อยกลับมาลองเล่นกันต่อครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเติมน้ำไปเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้ก็จะลองเสียบเหยือกไว้เลย เรียบร้อยแค่นี้เองครับเดี๋ยวทิ้งเครื่องไว้สัก 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวให้กลับมาดูครับ ทุกคนครับจริงๆ เครื่องนี้เวลาเราซื้อมาใหม่ๆ แกะกล่องออกมาประกอบเสร็จเติมน้ำเสร็จ เสียบปลั๊กแล้ว cleaning ตัวระบบก่อนรอบนึงมันก็ใช้งานได้เลยนะครับ เพียงแต่ระบบทำความเย็นเขาจะล็อกไว้ก่อนประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ เพื่อให้แน่ใจว่าในระหว่างขั้นตอนขนย้าย สารทำความเย็นมันอยู่ในระนาบที่ถูกต้อง และมีการปรับอุณหภูมิที่สมดุลแล้วในห้องเรา ตัวระบบมันถึงจะเปิดใช้งานครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยเราถอดปลั๊กยกไปวางตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กใช้ใหม่ไม่ต้องรอแล้วนะครับ มันใช้งานได้เลยเหมือนกับเครื่องไฟฟ้าชิ้นหนึ่งเลยครับ ซึ่งผมมาวางตรงนี้เพื่อ unbox เปิดให้ดูประกอบให้ดูก่อนครับ ส่วนจุดที่ผมจะวางจริงจะอยู่หน้าห้องทำงานของผม ซึ่งมีเคาน์เตอร์ pantry อยู่แล้ว แต่ผมไม่อยากจะเจาะมันครับ ครบ 3 ชั่วโมงแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะมาทดลองให้ดูว่า เครื่องนี้มันใช้ยังไง work ไหม ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ตัวเครื่องนี้ผมไม่ได้ตั้งตรงนี้นะ อันนี้คือมาตั้งสาธิตที่ดูเฉยๆว่า มันใช้งานยังไงอะไรยังไง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้มันเป็นสตูดิโอทำงานของผม ซึ่งปกติอ่ะผมจะถ่ายงานทำงานอ่านหนังสือหรือเรียกคนมาคุยอะไรต่างๆ อยู่ที่ห้องนี้เป็นหลักเลย มันอยู่ที่ชั้น 2 ของบ้าน ดังนั้นเนี่ยเวลามีแขกมาหรือเวลาผมทำงาน แม่บ้านเขาก็ต้องยกน้ำมาเสิร์ฟอะไรพวกนี้ต้องขึ้นมาที่ชั้น 2 ซึ่งมันก็จะยุ่งยากวุ่นวาย ผมก็เลยอยากจะมีเครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำเย็นทำน้ำร้อนทำน้ำแข็งอะไรพวกนี้ได้ มาตั้งไว้ที่ชั้นบนจะได้ไม่ต้องแบบคอยยกเข้ายกออกยกขึ้นยกลงบ่อยๆครับ มันก็เลยเป็นที่มาของการ research เพื่อหาเครื่องที่เหมาะกับตัวเองนั่นแหละ ก็เลยไปเจอไอ้ตัวเครื่องนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องเติมน้ำทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำอีก process หนึ่งสำหรับการแกะกล่องใช้ใหม่นะครับ ก็คือต้องล้างเครื่อง ก็คือมันจะมีการล้างพวกระบบท่อ ระบบไส้กรองอะไรต่างๆก่อนการใช้งานจริง ซึ่งอันนี้ไม่ได้ยากเลยครับ ก็แค่กดปุ่ม cleaning เขาก็จะมีการ drain น้ำออกผ่านตัวระบบกรอง แล้วก็ไล่เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเรื่อยๆ จนครบ 90%ครับ พอครบ 90%ก็จะมาล้างตรงส่วนตรงหัวจ่าย ซึ่งเราก็แค่หาพวกภาชนะที่มันมีความจุเกิน 2 ลิตรอะครับมาวางตรงนี้ แล้วก็กดปุ่ม dispense water แค่นี้น้ำมันก็จะผ่านหัวจ่ายลงมาอีกประมาณ 10%ที่เหลือ รวมเป็น 100%ปุ๊บก็จบกระบวนการแล้วครับ พอจบกระบวนการล้างเครื่องหลังจากแกะกล่องแล้ว หลังจากนี้เราก็ใช้ได้ตามปกติเลย ไม่ต้องมากดปุ่มล้างแบบนี้อีกแล้วครับ ทีนี้มาดูการใช้เครื่องบ้างครับ ตอนนี้หน้าจอมันก็จะมืดหมด เพราะว่าไม่ได้มีการใช้งาน เวลาเราจะใช้งานเรากดปุ่ม unlock มันปุ๊บ มันก็จะมีไฟขึ้นในระบบต่างๆครับ ส่วนหลักการทำงานของเครื่องมัน simple มากครับ ง่ายๆเลยก็คือว่า เราจะเติมน้ำใส่ถังเก็บน้ำด้านหลัง ซึ่งใช้น้ำประปาธรรมดาที่แหละครับ เติมลงไปก็จะใช้ได้อยู่ประมาณ 6 ลิตรครับ ตัวถังน้ำด้านหลังเนี่ยเราสามารถที่จะยกออกไปแล้วก็ไปเติมน้ำแล้วก็ยกมาวางใส่ได้เลยนะครับ ส่วนเวลาเอาน้ำเติมเข้าไปแล้ว ระบบทำงานเนี่ยเขาจะมีการกรองน้ำผ่านตัวไส้กรองระบบกรองเขาเพื่อเอาน้ำที่กรองแล้วมาเก็บไว้ที่เหยือกนี้ครับ ดังนั้นเหยือกนี้มันจะเป็นเหมือนตัวเก็บน้ำ spare น้ำไปในตัว ตัวเครื่องจะไม่ทำงานเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เสียบเหยือกนี้เข้ามาไว้ครับ น้ำที่เก็บอยู่ที่เหยือกก็จะเป็นน้ำสต๊อกที่ผ่านการกรองแล้ว ด้วยระบบ RO ครับ แต่ระบบ RO ของเครื่อง Philips เครื่องนี้มันไม่เหมือนกับระบบ RO ปกติทั่วไป น้ำประปาในบ้านเราเวลาเราเปิดออกมาจากก๊อก แล้วมาวัดค่า TDS คือการวัดค่าแร่ธาตุต่างๆ ที่เจือปนอยู่ในน้ำมันจะได้อยู่ประมาณสัก 120 ไปจนถึง 150 ส่วนน้ำ RO ที่ผ่านการกรองโดยระบบ RO ในเครื่องกรองน้ำที่ใช้กันตามบ้านทั่วไป จะทำให้แร่ธาตุจาก 120 150 ลดลงมาเหลือประมาณสัก 3 ถึง 10 เท่านั้นเองครับ ซึ่งอันนี้จะทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกว่าไม่อยากดื่มน้ำ RO เพราะกลัวขาดแร่ธาตุครับ แต่เครื่องนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่า พอเขากรองน้ำมาจนสะอาดเป็นระบบ RO แล้ว จะมีการเติมแร่ธาตุที่จำเป็นกลับเข้ามาให้ด้วยครับ ก็จะมีแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียมครับ ส่วนเรื่องของการฆ่าเชื้อในน้ำเนี่ยในเครื่องจะมีระบบ UVC LED ครับ ซึ่งก็จะมีการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นน้ำที่เราได้จะเป็นน้ำที่สะอาดมาก และมีการเติมแร่ธาตุกลับครับ ส่วนเวลาเราจะดื่มน้ำเราก็กดเติมน้ำจากตรงนี้ได้เลย เขาก็จะดึงน้ำจากเหยือกนี้ออกมาให้เราครับ ถ้าน้ำที่เราต้องการเป็นน้ำในระดับอุณหภูมิห้องก็ดึงออกมาได้เลย แต่ถ้าเราต้องการน้ำเย็นก็กดปุ่มทำน้ำเย็น เครื่องก็จะทำเป็นน้ำเย็นมาให้เราครับ ถ้าต้องการน้ำอุ่นก็จะทำน้ำอุ่น ถ้าต้องการน้ำร้อนก็จะทำน้ำร้อน ส่วนถ้าจะทำน้ำแข็งก็กดปุ่มทำน้ำแข็งได้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูครับ ตัวหน้าจอจะบอกว่าอุณหภูมิน้ำปกติตอนนี้อยู่ที่ 31 องศาครับ ซึ่งเป็นอุณหภูมิห้อง ส่วนตรงนี้ถูกตั้งค่าว่าให้เติมทีละ 150 มิลลิลิตร หรือ 150 ซีซีครับ ส่วนแถบตรงนี้เป็นแถบแสดงค่า TDS หมายถึงว่าสิ่งเจือปนในน้ำมีค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ ที่มันขึ้นเป็นบาร์สีขาวนี้ก็แปลว่าน้ำอยู่ในระดับที่สะอาดมากครับ ตามมาตรฐานของเขาครับ ส่วนการเลือกทำน้ำดื่ม เราก็สามารถเลือกได้เลยครับ เราจะเอาน้ำอุณหภูมิห้องปกติก็กดปุ่ม Ambient ต้องการน้ำอุ่นก็กดปุ่ม Warm มันจะได้น้ำที่อุณหภูมิ 45 องศาครับ ต้องการน้ำร้อนก็กดปุ่ม hot มันก็จะได้น้ำที่ 100 องศา แต่ถ้าเราไม่ได้อยากได้น้ำที่ร้อนเกินไป เราสามารถกดปุ่มลดอุณหภูมิได้ทีละ 5 องศา อันนี้จะเป็น 95 กดอีกทีก็เป็น 90 กดอีกทีก็เป็น 85 อย่างนี้ครับง่ายๆทำไมมันถึงอุณหภูมิไม่เท่ากัน เพราะบางทีเราอาจจะต้องการชงกาแฟ ซึ่งอุณหภูมิที่ควรจะใช้มันจะอยู่ที่ 95 องศาประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าเราจะทำน้ำเย็นก็แค่กดปุ่มโคแค่นี้เราก็ทำน้ำเย็นได้แล้วครับ น้ำเย็นของเครื่องนี้จะอยู่ที่ 5 องศานะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราจะดื่มน้ำเราก็แค่กดเลือกน้ำที่เราต้องการจะดื่มอันนี้จะดื่มน้ำเย็นที่ 150 ซีซีนะก็แค่นี้ครับ แค่นี้เราก็ดื่มน้ำได้แล้ว ส่วนถ้าเราจะกดดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องก็กด ambient ตรงนี้ครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 32 องศา อยากจะดื่ม 250 ซีซีก็กด 250 150 ก็กดแค่นี้เองครับ ส่วนตัวน้ำร้อนก็แค่กดปุ่มน้ำร้อนครับ แค่นี้เครื่องมันตั้งอยู่ที่ 100 องศา เราอยากจะได้ 95 ก็กด 95 ครับ แล้วก็กด ลืมบอกไปนะครับว่าตัวน้ำร้อนเนี่ยเขาจะมีปุ่มล็อกเอาไว้เพื่อความปลอดภัย มันต้องกดปุ่มปลดล็อกก่อนเพื่อที่จะเติมน้ำร้อนได้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กมากดเล่นครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำแบบ 5 in 1 ของ Philips Water รุ่น ADD 6922 ครับ ซึ่งเครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำร้อน น้ำอุ่น น้ำเย็นเราอาจจะเห็นอยู่ในตลาดอยู่แล้ว แต่รุ่นนี้ที่บอก 5 in 1 มันมีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ก็คือฟังก์ชันเครื่องทำน้ำแข็งครับ คือตัวเครื่องนี้มันสามารถทำน้ำแข็งได้ โดยถังเก็บน้ำแข็งของเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ เก็บน้ำแข็งได้ประมาณ 80 ก้อนครับ เดี๋ยวเรามาลองทำน้ำแข็งกันดูครับ เวลาเราจะทำน้ำแข็งมันจะมีปุ่มกดเพื่อทำน้ำแข็งตรงนี้ครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มทำน้ำแข็งได้เลย เขาก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์มาว่า ตัวระบบกำลังเริ่มทำน้ำแข็งแล้วนะ ซึ่งก็จะดึงน้ำจากเหยือกเก็บน้ำนี่แหละไปใช้ทำน้ำแข็งครับ ดังนั้นน้ำแข็งที่ได้มันจะเป็นน้ำแข็งที่สะอาดมาก เพราะมันเป็นน้ำแข็งระบบ RO ครับ เครื่องนี้เขาทำน้ำแข็งได้ก็จริง แต่ใช้เวลาทำน้ำแข็งนิดนึงครับ เขาจะเริ่มทำจาก0ไปจนถึง 100% เนี่ยใช้เวลาประมาณ 8 นาทีได้น้ำแข็ง 8 ก้อนครับ แนะนำให้กดทิ้งไว้เรื่อยๆ เพื่อให้เครื่องมันทำน้ำแข็งสะสมไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็น 8 ก้อน เพราะว่า 8 ก้อนของน้ำแข็งของที่เขาทำเนี่ยมันใส่แก้วแบบนี้ได้ประมาณ 1 แก้วพร้อมดื่มพอดีครับ ระหว่างที่เครื่องทำน้ำแข็งอยู่ ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าตัวเครื่องเนี่ยเพิ่ง launch และเอามาขายในเมืองไทยเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานี้เองครับ ราคาขายอยู่ที่ 30,000 กว่าบาท ทำไมผมถึงบอกว่า 30,000 กว่าบาท เพราะว่าราคามันขึ้นลงแล้วแต่โปรโมชั่นในแต่ละช่วงครับ เสียงน้ำแข็งมา เนี่ยพอมันขึ้น 100% ปุ๊บก็จะกลับมาเป็น 0% แล้วก็จะมีเสียงน้ำแข็งหล่นปุ๊บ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 นิดหน่อยครับ แปลว่านี่คือเขาทำน้ำแข็งเสร็จละเนี่ยครับ ก็จะมีน้ำแข็งที่บอกว่า 8 ก้อนก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ก็คือเพียงพอต่อการใส่แก้วครับ สำหรับการเสิร์ฟ1เสิร์ฟก็ประมาณเท่านี้ครับ ส่วนถ้าเราจะทำต่อเราก็เสียบไว้แบบนี้แหละครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำน้ำแข็งต่อไปอัตโนมัติจนน้ำแข็งเต็มเขาจะเก็บสำรองไว้ในนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะยกเลิกก็แค่กดปุ่มปิดกระบวนการทำน้ำแข็งเท่านั้นเองครับส่วนการดูแลบำรุงรักษาเครื่องนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องนี้เติมน้ำได้ทีละ6ลิตรดังนั้นเวลาเราใช้น้ำพร่องไปหรือถึงจุดที่ต้องเติมเขาจะขึ้นไฟกระพริบบอกว่าให้เติมน้ำได้แล้วเราก็แค่เปิดฝานี้ออกครับ ยกถังน้ำออกไปเทแค่นี้เองครับมันก็ง่ายๆเองส่วนตัวเครื่องเขาจะมีระบบทำความสะอาดตัวเองเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับส่วนไส้กรองของเขาจะเป็นไส้กรองเดี่ยวอันเดียวครับซึ่งอันนี้จะมีอายุการใช้งานประมาณ 2,000 ลิตรหรือประมาณ 1 ปีครับซึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนไส้กรองต่อครั้งเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 4,000 บาทนะครับไม่ได้แพงมากครับส่วนเวลาเราจะเปลี่ยนไส้กรองเราสามารถสั่งไส้กรองออนไลน์แล้วมาเปลี่ยนเองได้ครับวิธีการเปลี่ยนไส้กรองง่ายๆแค่นี้เองครับก็ถอดปลั๊กออกเลยพอถอดปลั๊กเครื่องออกใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็เปิดฝาซึ่งพอเปิดฝาด้านบนออกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีไส้กรองอยู่ตรงนี้ก็แค่หมุนออกมาแล้วก็ถอดไส้กรองเปลี่ยนใหม่ได้แค่นี้เองครับมันมีทริคอยู่อย่างหนึ่งนะครับเวลาเราไปต่างประเทศนานๆไปต่างจังหวัดนานๆหรือไม่อยู่บ้านนานๆเราสามารถถนอมยืดอายุใช้งานของไส้กรองได้ง่ายๆครับโดยการถอดไส้กรองออกครับเราไปแช่ตู้เย็นครับเพราะการแช่ตู้เย็นน่ะมันช่วยรักษาอุณหภูมิไส้กรองให้สม่ำเสมอและช่วยรักษาความชื้นภายในไส้กรองรวมถึงลดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้ด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยยืดอายุหรือถนอมไส้กรองได้ดีกว่าการทิ้งไส้กรองไว้ในเครื่องแล้วไม่ใช้งานนานๆเยอะเลยครับโอเคเดี๋ยวเรายกเครื่องนี้ไปติดตั้งที่ตำแหน่งจริงที่เขาควรจะอยู่กันดีกว่าครับ เนี่ยตำแหน่งที่ผมอยากจะตั้งก็คือมันอยู่หน้าสตูดิโอทำงานของผมพอดีห้องนอนผมก็อยู่ชั้น2ด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาผมจะชงมาม่ากินดึกๆผมก็สามารถชงกินได้ตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินลงไปข้างล่างทุกคนจะเห็นว่าส่วนใหญ่เวลาเราจะวางเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้ดีที่สุดก็คือให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับเคาน์เตอร์ใกล้กับอ่างล้างจานอะไรแบบนี้ครับเพราะเวลาเราจะเติมน้ำมันอยู่แค่นี้เองครับมันยกเติมทำความสะอาดอะไรง่ายไม่ต้องยกไปไหนต่อไหนเลยมันก็จะสะดวกต่อการใช้งานเอามากๆครับส่วนข้อเสียของเครื่องนี้มีไหมมีครับอย่างแรกที่เราก็รู้กันดีอยู่แล้วก็คือมันต้องคอยเติมน้ำที่ถังเก็บเพราะว่ามันไม่ได้มีท่อเชื่อมกับท่อประปาของเราครับข้อ2ถึงมันจะทำน้ำเย็นทำน้ำร้อนทำน้ำแข็งได้แต่ก็อาจจะเหมาะกับการใช้งานแบบคนหรือ2คนคือไม่ได้ใช้งานหนักมากถึงขนาดเอาไปใช้ในออฟฟิศหรือร้านกาแฟที่มีคนมากดใช้ตลอดเวลาอันนี้ไม่เหมาะครับมันจะเหมาะกับการใช้งานตามบ้านซะมากกว่า ตัวเครื่องนี้มันเหมาะกับคนแบบผมมากเลยก็คือไม่ชอบเจาะเคาน์เตอร์ แล้วก็ต้องการอะไรที่มันยืดหยุ่นยกไปใช้งานที่นู่นที่นี่ได้ครับ ส่วนความลำบากในเรื่องเติมน้ำทำความสะอาดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆไม่ใช่ประเด็นปัญหาที่ผมกังวลเลยเพราะผมมีแม่บ้านทำให้ครับสุดท้ายสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อเครื่องนี้ผมก็สั่งซื้อออนไลน์ ซื้อมา 30,000 กว่าบาทแบบหักโปรโมชั่นแล้วครับ ซึ่งเครื่องกรองน้ำของ Philips รุ่นนี้สามารถซื้อได้ที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยครับ กดดูลิงก์ในคำอธิบายคลิป หรือในคอมเมนต์ที่ผมใส่ไว้ให้ก็ได้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมติดบ้านผมที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนดูครับ ในคลิปหน้าถ้าผมเจออะไรดีๆแล้วซื้อมาใช้ก็จะทำคลิปมาแชร์ให้ทุกคนดูอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ